กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อแจกตัวละครตัวจาก dungeon นะครับ คือผมไปไต่มาเมื่อเช้านู่นเลย ซึ่งผมไม่ได้อัดไว้ คือตัวนี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามันดีไหมนะ แต่แต่ที่รู้ว่า ตอนที่เอามาขึ้นไหล่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาตัวออกก่อน อ่ะ พอเอามาขึ้นไหล่ปุ๊บ อ่า เราจะมีเอฟเฟกต์ตรงมือ อ่า เป็นไง อ่า ตัวที่ผมรีวิวไปแล้วอ่ะ อ่ะ ประมาณนั้น ก็มันก็สวยนะ มันก็ไม่ได้อะไรมาก ซึ่ง skill มันก็เออกระจอกก็แหละ แต่ว่าน่า น่าจะใช้ได้ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีหกดาว แต่ติแต่ที่จริงมันเป็นหกดาวอยู่แล้วนี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูตู้กัน หนวดขาวเหรอ หนวดขาวแล้วตู้ X อ่ะ เอ้ย ตู้ Y โกโจ อ๋อ โอเค นี่จะใช้เงินหนึ่งพันห้าเหรอ เอ้าแต่แล้วทำไมเดี๋ยวนะ ทำไมผมตอนตอนที่ผมรีวิวทำไมทำไมมันใช้เงินแค่ห้าหกร้อยอ่ะ หรือมันเป็นร่างหนึ่ง แต่ร่างหนึ่งมันมีเอฟเฟกต์ อันนี้ร่างอะไร นี่ก็ร่างหนึ่ง อะไรวะช่างมัน โอเค ก็วันผมจะหาคนที่จะมารับฟาร์มอันเนี้ย เดี๋ยวผมจัดทีมให้เลยแล้วกัน ว่าของผม เอ่อ ทีมจัด เอ้ยไม่ใช่ ทีมฟาร์ม candy ของผมมันมีตัวอะไรบ้าง แป๊บนึงนะ ผมอยากหาคนมารับฟาร์มอะ แต่ว่าไอ้ยาผมไม่มีอะไรตอบแทนซะด้วยสิ เอาไงดีอะ แต่ว่าผมกลัวกลัวทุกกลัวคนดูเกรียนอย่างเลย ผมกลัวนะผมผมผมไม่ใช่อะไรเล่นๆนะ ถ้าถ้าแบบเอ่อฟาถ้าฟาร์มให้พี่ก็ เอ้ยถ้าฟาร์มให้ผมอะ ผมจะตอบแทนอย่างดีเลย ผมบอกไว้ ตอบฟังคำพูดเลย ผมจะตอบแทนดีๆเลย อืม อาจจะเป็นคู่หูคนที่สองก็ได้นะ อาจจะนะ แต่น่าจะเป็นคู่หูคนที่สองอ่ะที่ผมจะมี เออเข้าไม่ได้ ที่ผมจะมีนารูโตะโทโด เอ่อ อะไรนะกิลกามิส ที่ผมใช้ตัวพวกนี้เพราะว่า เออ ผมชอบฟาร์มมันแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน นี่ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ผิดที่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ อ่า นี่ เห็นไหม อันนี้มีดสั้น อันนี้ไม้ แล้วก็อันนี้พัด ซึ่งไม่รู้ตัวไหนที่มันถนัดพัดบ้างนะ เพราะว่า ผมมีอุซบเปล่าวะ อุซบ อุซบน่าจะน่าจะถนัดพัด หรือเปล่า มีเปล่าวะ ผมจำไม่ได้อ่ะ น่าจะมีมั้ง มั้ง โอ้โห ไม่มีว่ะ ไม่มีอ่ะ เออใช่ไม่มี ซึ่งผมคิดว่าทีมนี้เป็นทีมที่ดีที่สุดแล้ว เพราะมันแรงมาก เพราะมันพาผมไปไปไกลมาก เออเออติดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อ่ะ มีมีด มีไม้ มีพัด ซึ่งตอนนี้ผมกำลังหาพัดแค่อันเดียวเว้ย ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะสุ่ม แต่ว่ามัน ผมกลัวว่าจะได้แบบของกากๆว่างั้นแหละ เนี่ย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 ในเนี้ย ผมกลัวว่าจะได้ของกาก เออจะสุ่ม อ่ะ ลองสุ่มดู โอ้โห แม่งเอ้ย ขอพัดหน่อยเหอะ โอ้โห หมดละเพชรอุ้ยอุ้ย พัดพัดพัดสวยสวย เดี๋ยวนะ มีผมมีพัด พัดสีเขียวกี่อันอ่ะ ขอดูก่อนอุ้ยสาม รวมเป็นสีฟ้า สีฟ้ามีขาด ขอเหอะ ขอเหอะนะ ขอเหอะ สีม่วงก็แค่ขาดแค่อันเดียว สีฟ้าไม่รู้ขาดกี่อัน โอ้โห เออเหอะไม่มีเพชรแล้วว่ะ โหนี่ขาดสองอัน โอ้ อะไรอะโคตรใจร้ายเลยอะ โอ้อะไรดิ โอ้ยสวย ขอพัดอีกอันเดียว อันเดียวสีฟ้า อันเดียวเท่านั้น ขอเหอะ กราบละ กูกราบละ กูกราบละ อ๋อเป็นหมดแล้วเหรออ๋อจบละ ไม่ได้วะ หมดแล้วเพชรเหรอ หมดแล้วเพชร ไม่นะ เพชรหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ได้พัด common โอ้โห พัด common มีกี่อันเอ่ย โอ้โห ขาด ไม่มีเพชรแล้วจ้า โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ตัวนี้ยังไม่มา โอเค ไม่เป็นไร เริ่มจะท้อแล้วผม เดี๋ยวนะ ผม อัพไปตัวนี้ก่อน โอเค อ่ะ จะประมาณนี้แล้วกัน ใครที่จะ เอ่อ จะขอหลัดผมไปฟาร์มนะ ซึ่งฟาร์มดีๆนะ ผมใช้แค่สามตัวเท่านั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้ดูแล้วกัน โอ้ อันนี้ อันนี้หกดาวแล้ว เดี๋ยวผมลงสักตาหนึ่งให้คนดูดูแล้วกัน โอ้ย แหลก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  ผมน่าจะได้ เวลาผมลงแต่ละทีอ่ะ ผมได้ทีละ เอ่อ สี่ร้อยบ้าง ห้าร้อยบ้าง ผมได้ประมาณนั้น โอเค ไอตัวพวกนี้ผมให้ ผมอัพให้โทโดดีกว่าดีไหมวะ <coughs> เอาไม่ตัวอะไรดีอะ เอาไม่ เอาไม่โทโดดีกว่า เพราะว่าโทโดผมเผื่อเอาไปแบกคนดูอะไรแบบนี้ กลัวจังเลย กลัวคนดูจะแบบมาเกรียนผมจังเลย เอาไปเลย บึ้ม เบอร์แปดแปด ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นผมเล่นให้ดูหนึ่งตาแล้วกัน ไปกันเลยพวกนาย ไปกันเลยซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะโหมดเนี้ย ลงคนเดียวดีสุดอืมลงคนเดียวดีสุด เฮ้ยใครวะเนี่ยน้องซานต้า ทำไมพวกนี้มันไม่ไปอ่ะ มันไปละ เดี๋ยวผมลงเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อจะได้แบบอ่ารวดเร็วทันใจ ซึ่งเออผมลืมบอกนะใครที่ใคร ตอนนี้ผมจะว่าผมจะเปลี่ยนปกโปรไฟล์ผมนะครับซึ่งนี่ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนี้เลยนี่ตัวละครตัวผู้หญิง ซึ่งผมรู้สึกว่า เวลาจะได้เล่นเออ ไม่นะ ใครทักแชทมา ซึ่งใครที่วาดหน้าปก เอ่อหน้าปกคลิปอะไรแบบนี้ให้ผมหน่อยก็ได้หรือจะทำ intro ให้ผมก็ได้นะผมก็จะไอ้ยาผมไม่มีอะไรจะแจกเลยอะ ทำไงดีวะ เอ่อ ขอถ้าจะทำ อ่ะเดี๋ยวจะรอโรงเรียนผมเปิดแล้วกันนะถ้ารอถ้าโรงเรียนผมเปิดเมื่อไหร่ผมอาจจะแจกโยรุหนึ่งประมาณสองคนได้ประมาณนั้นแต่ที่รู้ๆผมน่าจะแต่น่าจะนานนะเพราะว่าผมเติมให้ น้องน้องผมก่อน ตั้งสามคนแล้วก็เติมให้เพื่อนผมอีกสองคนไอ้เหี้ยเลยหมดแน่นอนหมดตูดแน่นอน โอเคอ่ะจะมีประมาณนี้แล้วกันนะนี่นี่นี่มีโตะ โทโด แล้วก็กิวนี่ดูนะมันจะเร็วมากปุ๊บเห็นไหมโคตรเร็วเลย ตอนนี้ผมขาดพัดขาดพัดแค่อันเดียวว่ะโอ้ต้องรออัปเดตหน้าอีกแต่ว่าอัปเดตหน้าแม่งอีเวนต์อันนี้ก็หายไปอีกแปลว่าเราต้องแบบลงลงอินอะประมาณเก็บเพชรทีละสามร้อยสามร้อยสามร้อย <laughs> ผมนี่ท้อมากเลยเออใช่ใช่ กดไอ้นั้นด้วยนะที่มันเป็นรูปหมัดเมื่อกี้อืม เวลาจะลงอันเนี้ยอ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ผมจะปรับตัวตัวผมเออตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวผมจะประมาณนี้แล้วกันนะไม่รู้เอ่อวาดวาดแค่หน้าก็ได้นะหรือจะวาดทั้งตัวเลยก็ได้อ่ะหรือจะจะแบบตัดตัดขอบก็ได้นะอ่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ อ่าอันนี้จะประมาณนี้ โอเคหรือใครที่ทำ intro ก็เอาผมเอาผมเอาตัวละครตัวเนี้ยกับเอ่อตัวละครเป็นหมาหมาชิบะอ่ะมา มาทำ intro อะไรแบบนี้อ่ะก็ก็ได้นะผมเอ่อผมอยากได้ intro มากจากคุณดูนี่แหละอ่าใครที่ใจดีก็ตัดให้ผมหน่อยแล้วกัน ซึ่งผมแบบไม่รู้ผมคิดไม่ออกว่าจะเอา intro อะไรดีอ่ะ เอาแบบ ตึงๆอะไรแบบนั้นตึงๆแต่แต่แต่ไม่เอาแฟลตมากนะมันมันไม่มันมันแสบตา โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซผมไว้เลยแล้วกันนะใครที่แบบเอ่อ ตัด intro สวยๆเดี๋ยวผมจะมาคัดแล้วกันมาคัดดูว่า อันไหน intro ที่ผมโดนใจอะไรประมาณนั้นอ่า ก็เออใช่ผมลืมบอกนะ ถ้าถึงสามร้อย สามร้อยห้าสิบ sub ผมว่าผมจะทำมีมของตัวเองซึ่งผมอาจจะเต้นแล้วก็ ลง YouTube นั่นแหละอ่าประมาณนั้นแล้วก็จะเผยหน้าไปด้วยอ่าประมาณนั้น เผยหน้าตอนเด็กว่างั้นแหละเดี๋ยวตอนโตน่าจะเผยหน้าไปอีก ฮ่า แต่คอยดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ผมอาจจะเต้นแล้วก็ ถ้าคุณดูเอาไปทำมีมเอาไปทำเอ่อมีมของ TikTok อ่าตามใจเอ่อคุณดูเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ด่าไม่ได้โกรธอะไรอยู่แล้ว ผมผมชอบด้วยซ้ำอืม ชอบมากด้วย <laughs> โอเค เป็นไง เฮ้ยมันก็อืมเห็นเขาบอกว่าเออไอ้นี้มันดีสุดอะไรอะไรแล้วนะเปลี่ยนจากไม้เนี่ยเป็น เป็นลูกปืนใหญ่อะอ่ะว่างั้นแหละเปลี่ยนไม้เป็นลูกปืนใหญ่ แล้วก็พัดเนี่ยต้องเป็นพัดสีทองแล้วก็มีดนั้นเป็นมีดสีทองไอ้ลูกปืนใหญ่เนี่ยเป็นสีม่วงเข้ม ซึ่งผมไม่มีอันไหนที่เป็นเป็นเอ่ออะไรเลยอะไอ้สีทองเลยอะ เพราะว่าที่จริงมีดผมก็จะได้แล้วแหละเอ้ยหรือได้หรือยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึง แต่ผมอยากผมอยากได้อะไรก็อะไรก็ได้ที่ขอให้มันเป็นเอ่อสีทองสักอันนึง เพราะตอนนี้ผมยังไม่ผ่านด่านสี่สิบเลย สี่สิบคือ มันมันมันก็เกือบผ่านแล้วแหละแต่มันไม่ผ่านอะว่างั้นแหละ ใครที่จะรับฟาร์มก็ผมก็ขอบคุณมากแล้วกันไม่รู้ผมถ้าคุณถ้าเอ่ออะไรนะ ถ้าคู่หูผมเอ่อรับฟาร์มนะผมจะขอบคุณมากเลยแต่ว่าคู่หูผมมันเขาไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้น แต่เพราะว่าเขาบอกว่าเอ่อถ้าถ้าเขามีคอม เขาอาจจะช่วยผมทำคลิปอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณน้องคนนั้นเขามากคือ ผมไม่รู้จะตอบแทนอะไรดีอะขนาดคือแบบเขาให้ทั้งสัตว์ให้ทั้งเพชรให้ ให้เขาแล้วก็พี่ก็ให้แบบตอบแทนแบบเป็นคู่หูคู่หูของพี่แทนอะว่างั้น ซึ่งพี่เขา ไม่ใช่เลยน้องเขาก็แบบเป็นคนที่ใจดีมากอะว่างั้น <coughs> ซึ่งผมว่าผมจะอาจจะเซอร์ไพรส์น้องเขาหน่อยแล้วกันแบบ เอ่อเข้ารหัสน้องเขาแล้วก็ไป ไปเล่น อะไรเดีย อืมอ่ะลองติดตามชมแล้วกันว่าจะเล่นอะไรซึ่งโอ้ผมเผลอพูดไปแล้วสิไม่สไปซ์ซะละโอ้โห อาจจะแบบอาจจะอาจจะเล่น Blox Fruits อะไรประมาณนั้นไม่ไม่เกรียนผลหรอกไม่เกรียนอะไรหรอกแต่แค่แบบ อาจจะหาผลให้อาจจะแบบ อะไรเดียหาผลโมจิรอทำตื่นหาผลพระ อะไรแบบเนี้ย อืม เอาเอาให้น้องเขาไปฟาร์มอัปเดตหน้าแต่หน้าไม่รู้แต่แต่พี่ไม่รู้ว่าจะหาทันไหม ซึ่ง ค่าหัวน้องเขาเยอะจริงตั้งสี่ล้านสามล้านมั้งไม่รู้เท่าไหร่อะ โอ้โหโคตรเยอะแต่ว่าผมจะเปลี่ยนฝั่งที่แบบค่าหัวน้อยๆอะ แม่ก็จะแจกเอ่อแจกเอ่อตัวละครใน All Star ให้น้องเขาอะไรประมาณนั้น ก็รอดูแล้วกันว่าผมจะให้ตัวอะไรน้องเขา ซึ่งผมขอบคุณมาก ผมจะตอบแทนน้องเขาอย่างดีๆเลย ซึ่งไอเอ่อคนที่เด็กเกรียนๆหัวเกรียนๆนั้นเอ่อมาเกรียนรหัสมาเกรียนขออะไรเหมือนไอคนที่ชื่อเอ่อ เจ ไอ เจ หรือหรือ ไอ เจ ไอ วะ น่าจะ เจ ไอ เจ คือเป็นน้องคนที่แบบ อ่ะเขาเขาเป็น เอฟ ซี ผมผมเหมือนกันนั่นแหละแต่ อ่ะ เอ่อไม่รู้เอ่อคนดูเคยโดนไหม แบบเขามาขอสัตว์แล้วเขาแบบเออบอกว่าเอ้ยพี่น้องผมน้องน้องเราก็อยากได้นะสัตว์อ่ะซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันสร้างรหัสมาสำรองแน่นอน รหัสสร้างรหัสแล้วก็มาขอแล้วก็มันก็เทรดให้รหัสตัวเอง อ่ะผมรู้ได้ไงเพราะว่าชื่อด้านหน้าของมันอ่ะเหมือนกันเปียบตั้งสี่รหัสเอ้ยไม่ใช่ตั้งสามรหัส คือโอ้โหผมรู้เลยนอนถ้าถ้าน้องเองตั้งใช่ไหมเออมันตั้งไม่เหมือนอะไรขนาดนั้นหรอกซึ่ง คือมันมาถึงอ่ะบอกว่าพี่เออน้องหนู ไม่มีสัตว์ตีอ่ะน้องหนูอยากได้แต่ผมมาดู เออเบอร์หลัดน้องน้องเขาอะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำอ่ะอ่ะ ผมรู้ได้ไง สัตว์ของน้องเขาเพิ่งสร้างมาแล้วเขามีสัตว์อะไรอะไรนะเป็นแมวอ่ะคือมันตอนแรกมันไม่ขึ้นนะแต่พอแบบเออบอกว่าพี่บอกว่าน้องสร้างรหัสหรือเปล่าแล้วแล้วอยู่ดีๆกระต่ายมันโผล่มาอืม นั่นแหละมันสร้างรหัสใหม่ ตั้งสองรหัสซึ่งผมก็เออเออเอาแต่ผมให้ตัวตัวที่ damage ไม่แรงมาก ประมาณเออยี่สิบสอง บี อะไรเออมันมันก็ไม่ใช่แรงแล้วก็ไอตัวห้าสิบห้าสิบเจ็ด บี โอ้โหหนึ่งตัว แม่ง ก็เออก็น้องเขาอยากได้ก็เอาไปผมไม่ได้ว่าอะไรผมก็มันแต่น้องอย่าทำแบบนี้ได้ไหมนิสัยแบบนี้คือแบบ พี่รับไม่ได้อะว่างั้นแหละ อย่าไอ้นั้นดีกว่าอย่าทำดีกว่านะพี่ขอ ไม่นั้นน้องจะเป็นไอคนนี้นะไอที่มันเอ่อตอนนี้มันน่าจะจบแล้วมั้ง น้องรู้จักทิพวากรไหม นั่นแหละนิสัยน้องเหมือนแบบนั้นเลย นิสัยน้องเหมือนแบบคนโกหกอะว่างั้นแหละอืม ตอนโตอ่ะน้องอาจจะแบบ ไอ้นั้นก็ได้นะคนคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบน้องนะพี่บอกไว้ก่อนนะถ้าน้องไปเกรียนคนอะไรแบบเนี้ย พี่บอกไว้เลยนะ พี่ไม่เคยเกรียนใคร อืมแค่นั้นแหละ พี่ไม่เคยเกรียนใครเลยแต่ตอนเนี้ย ถ้าถึงสามร้อยห้าสิบซับอ่ะผมอาจจะแจกรหัสแต่ผมน่าจะ ไม่รู้จะแจกให้ใคร ซึ่ง ผมไม่ได้ฟาร์ม Blox Fruits ไว้นะ เอ้ย ฟาร์มมาแหละแต่ฟาร์มนิดเดียว คิงพีทผมก็ไม่ได้ ผมไม่ได้เข้าเลย แต่ว่ามีผลให้ ผล ผลอะไรก็ไม่รู้ ผล ผลน่าจะเป็นผลระดับ เอ่อ epic สีม่วง อ่ะว่างั้น แล้วก็อันหนึ่งก็ All Star All Star ผมเล่นไว้ All Star น่าจะเวลประมาณ เอ่อหกสิบขึ้นมั้งหกสิบห้าสิบแถมมีเจนอสอะไรแบบนี้ อ่าโอเค อ่านี่ไง เนี่ยผมไม่ผ่านด่านเนี้ย อย่าเสียใจมาก โอเค เดี๋ยวก็รอไปยาวๆนะฮะ อุ้ยเบ็ดเหลือสิบห้า <laughs> เล่นมันยาวเกิน เล่นนานเกินวันนี้ คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าตอนนี้ช่วงเนี้ย อาทิตย์ ผมขอเวลาสักสามวันได้ไหม คือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่า ไม่มีเวลาตอนนี้ คือถ้าถ้าคือผมอัดคลิปไว้นะ อัดอัดคลิปแบบดองไว้ แต่ว่าผมจะลงแต่ว่า พอพอแบบ อะไรแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงไว้ ผมไม่ได้อัด คือ อ่ะบอกไว้แค่นั้นก็ได้ ว่าผมจะอัดคลิปไว้ประมาณ เอ่อห้าคลิป ซึ่งไม่รู้น่าจะลงพรุ่งนี้ แล้วก็ผมจะขอเวลา ประมาณ สามสี่ วัน เพราะว่าผมไปผ่าตัด ไปผ่าตัดที่เอ่อริมปากผมนะฮะ เพราะว่า วันที่ยี่สิบแปดนี่แหละอ่ะใกล้จะถึงนี่แหละ วันอังคารที่ใกล้จะถึงหรือเปล่าวะ วันอังคารเปล่า เออวันอังคาร ผมไปผ่าตัด ซึ่งน่าจะเจ็บน่าดูเลยแหละ ผมน่าจะขอเวลาจาก ใครที่แบบอยากรู้ว่าเออพี่ผมพี่ผ่าตัดอะไรเหรอ เออมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเนื้องอกอ่ะ มันมันไม่ใช่เป็นเนื้องอก มันเป็นตุ่มน้ำอ่ะน้องที่ที่มันอยู่ตรงริมฝีปากอ่ะ ซึ่งมันใหญ่มาก มันไม่ได้ใหญ่หรอก คือมันแค่บวมมาเฉยๆอ่ะว่างั้นแหละ ไม่ได้ใหญ่ อืม ประมาณแบบมันแต่มันมันมันไม่มี มันไม่เจ็บ มันไม่อะไรเลย ไม่มีน้ำด้วย มันแค่บวมเฉยๆอะว่างั้นแหละ อืม ซึ่งก็ <laughs> เนาะ
คลิปนี้สนับสนุนโดยลาวาบะใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์มแนะนำลาวาบะตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
พี่รู้สึกว่าพี่น่าจะไม่ได้แจกของแล้วมั้ง
โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ในเกมของ Roblox ในแบบของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับผมที่มีชื่อว่าโทบิรามะนะครับหรือว่าเซนจูโทบิรามะจากเรื่องของวันพีซนั่นเองเอ้ยไม่ใช่นะครับมันมันมาจากเรื่องของนารูโตะนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับได้จากการที่เราเอา candy นะครับไปแลกกับ
เห็นไหมผมไม่ผ่านอ่ะ
สองหมื่นนะครับ candy นะครับได้จากการลงอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ
<laughs> ผมไม่ผ่านอ่ะ
Weapon Rush นะครับก็นี่ครับสองหมื่นผมก็แลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับได้มา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะมีหกดาวหรือเปล่าสำหรับใครที่เป็น fanboy นะครับผมนารูโตะนะครับแล้วคิดว่ามีหกดาวก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงถึงคิดว่ามีหกดาว
โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่า
ตัวละครนี้นะครับ
เอ่อมันได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ผมมีประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วกัน ใช่ป่าวะ เออ น่าจะประมาณนั้น
เพื่อนผมเนี่ยลองบอกว่ามันมีอะไรบ้างก็เหมือนจะเป็นคนคิดค้นคาถาอะไรสักอย่างแยกร่างที่นารูโตะใช้อะไรประมาณนี้ก็ผมฟังคร่าวๆประมาณนั้นนะครับเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าตัวละครนี้จะเก่งขนาดไหนใน All Star Tower Defense ครับก็ตัวนี้นะครับก็ชื่อมันจะคล้ายๆกับตัวรุ่นที่หนึ่งนะครับคือรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมันจะชื่อว่า Wood Bender ใช่ไหมแต่นี่ชื่อว่า Water Bender นะครับผมก็เป็นตัวละครที่อย่างที่ผมบอกครับว่าสองหมื่น candy เนี่ยการแรกเนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว
โอเค เฮ้ยผิดผิดทางผิดทาง นี่นี่อันนี้ อันนี้ โอ๊ย ไม่ไง เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็ผิดทาง นี่ อุ๊ย โอ้ เยอะอยู่นะ ซึ่งใครที่ฟาร์มคุณแคนดี้ ผมขอประมาณ ไม่รู้ว่า จะเอาประมาณ เอ่อ สี่หมื่นห้าเลยก็ได้นะ ผมจะเอาไปรีวิวอะไรประมาณนี้อ่ะ
วิธีการทำ
อันนี้ยังขาดอยู่
ยังไงนะครับสำหรับการฟาร์ม candy
อันนี้ขาดหนึ่ง
คิดว่านะทุกคนคิดว่าถ้าไม่มีวิดีโอใหม่นะคิดว่าวิดีโอต่อไปผมจะทำการสอนวิธีการ
อันนี้ไม่ขาดเลย ว้าว เป็นอะไรที่ epic มาก อันนี้มีดขาด
ไม่เหลือแน่นอนครับ
ไม้กระตาก็ขาด
ผม
อันนี้ก็ขาด นี่ก็ขาด
ตัวละครอะไรเพิ่มเข้ามา
อันอันนี้มีดไม่ขาด
มันน่าจะหมดแล้วนะครับในตู้เพชรผมก็ทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ลูกปืนลูกปืนอันนี้ไม่ขาดนะฮะ
ตัวเนี้ยผมก็
โอเค รวมไป
ยังไม่ได้นะมันมีสามตัวในนี้ยังไม่ได้
ลูกปืนนี้ขาด ลูกปืนนี้ไม่ขาด
ที่ได้ก็อย่าลืมที่
รวม
ด้วยนะครับสำหรับโทบิรามะนะครับผมโทบิรามะเวลาเราใส่นะครับ
รวมไปรวมไป อันนี้รวมได้ไหม ไม่ได้ อันนี้รวมได้ไหม ไม่ได้ อันนี้รวมได้ไหม ไม่ได้
ใส่ไปเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์
อันนี้รวมไม่ได้ อันนี้รวมไม่ได้ นี่ก็รวมไม่ได้
จอกจอกตรงนี้มีจอก
นี่ก็รวมไม่ได้ นี่ นี่
ก็คือนี่นะครับเซนจูนะ
อันนี้ อันนี้ นี่นี่ เฮ้ย ปืนนี้รวมได้
ทำการรีวิวกันเลยนะฮะใช้เงินวางนะครับแค่ห้าร้อยเองนะครับเป็นตัวละครที่ถูก
รวมไปเลย โอเค อันนี้ อ่า รวมไม่ได้
แน่นอนครับตัวห้าดาวผมก็
ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะ
แล้วก็คือ
ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันใครที่จะ
ไป
เอ่อ มาฟาร์มให้ผมก็ขอบคุณมากแล้วกันนะ
ดูดีกว่า
อย่าเกรียนผมนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกรียนผมก็ไม่มีรหัสเล่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวทุกคนครับเราพร้อม
เออ ผมมีแหละ แต่ว่าคือ
การรีวิว
มันยังไงเดี๋ยว ผมปั้นรหัสนี้มานานแล้ว แถม
ดูโทบิ
อะไรแบบนี้เยอะมาก
จากนารูโตะนะ
เออ ไม่รู้ เออ ช่างมันเถอะ
เพราะว่า
ผมอาจจะแบบ ไม่รู้ ช่างมัน
ผมคิดว่า
ผมจะตั้งอีเมล ตั้งพิน ตั้งทุกอย่างเลย อ่ะ ว่างั้น
ตัวนี้แน่นอนนะครับตัว
<laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ก็
แล้วนะครับ ยิ้มแฉ่งด้วยอ่ะ
เรียกว่าโคเนวีนะ
เออ โอเค ก็ผมขอสักสิบไลค์ก็แล้วกัน ก็ขอสักสิบไลค์ ก็ฝากกดติดตามถึงหนึ่งร้อยซับด้วยแล้วกันนะ
โจมตีหนึ่งที
ตอนนี้ก็
บอก
ก็จะหนึ่งร้อยซับแล้วโอเค
แต่โจมตีหนึ่งทีอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อย
บ๊ายบายครับ ใครฝาก
ยี่สิบห้า
ทำ intro ด้วย
สิบ
แล้วก็ฝากทำปกปกผมด้วยนะ
ก็วาง
บาย จุ๊บจุ๊บ
จะต้องตีด้านหลัง